สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมครับน้องๆ และสำหรับคลิปเมื่อวานนะครับที่พี่สมบอยได้แนะนำแอปแอปหนึ่งไปนะครับนั่นก็คือแอป OnMic นะครับ โอ้โหนะฮะน้องๆเป็นไงกันบ้างครับ โหลดกันหรือยังครับ คนไหนโหลดแล้วนะครับ คอมเมนต์บอกพี่สมบอยกันหน่อยนะกันนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ยังไม่โหลดนะครับ โหลดกันที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับและสำหรับการรีวิวตัวละครในวันนี้นะครับ โอ้โหนะแขกรับเชิญเรานะครับ อะไรครับนุ่นนะฮะยืนหันหลังอยู่ด้านนู้นนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับตัวการ์ตูนจากดิสนีย์แต่ว่าทำไมหูเขาแหว่งแบบนั้นครับน้องๆครับ เอ๊นะครับน้องๆพอจะทราบหรือเปล่านะครับ ว่าตัวละครที่พี่สบอยจะรีวิวในวันนี้นะครับคือตัวอะไรนะครับ เอาละฮะและสำหรับตัวละครที่พี่สบอยจะรีวิวในวันนี้นะครับ โอ้นี่ครับเขากำลังหันหลังอยู่นะครับ ลักษณะเนี่ยโอ้โห มิกกี้เมาส์แน่ๆเลยนะครับ หูแบบนี้นะครับนะฮะแต่ว่าทำไมหูแหว่งๆนะครับ แล้วเฮ้ย ทำไมเท้าเป็นกรงเล็บแบบนี้ นะครับ มีเลือดด้วยโอ้ยมือก็เป็นกรงเล็บครับโอ้ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับมิกกี้เมาส์เราครับ โอ้ยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอหันมาดูใบหน้าหน่อยครับ มิกกี้เมาส์ครับไปทำอะไรมาครับพี่โอ้โอ้ย เดี๋ยวนะพี่สมบัติจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น นี่นะฮะโอ้โหมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ที่ถูกสาปนะครับ ไปโดนน้ำกรดนะฮะหรือว่าไปโดนอะไรมานะครับ โอ้โหนะจากตัวละครน่ารักน่ารักของดิสนีย์นะครับ อยู่ดีนะครับ มิกกี้เมาส์เรานะครับ กลายเป็นหนูผีแบบนี้ซะแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะน่ากลัวกันจริงๆเลยนะครับเนี่ยเอาละครับสำหรับตัวละคร Curse Mickey Mouse นะครับหรือว่าเจ้ามิกกี้เมาส์ที่ถูกสาปเนี่ยนะครับหรือว่าพี่สบอยขอเรียกว่าหนูผีเลยแล้วกันนะฮะสั้นดีนะครับ โอ้นี่นะครับเจ้าหนูผีเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวละครนะฮะที่มาจากคนสร้างเดียวกันกับ mod พวกนี้นะฮะนี่เลย mod พวกนี้เลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับก็คือคุณ King of Lizard นั่นเองนะครับโอ้โหนะแกสร้าง mod มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่สำหรับตัว Curse Mickey Mouse เนี่ยนะครับจริงๆเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าพี่สบอยนะฮะยังไม่ได้หยิบมารีวิวเลยนะครับวันนี้นะครับตัวละครใหม่ยังไม่มาพอดีนะครับก็เลยเอาเจ้าหนูผี Curse Mickey Mouse เนี่ยมารีวิวกันให้น้องๆได้ดูกันหน่อยละกันนะครับสำหรับเจ้า Curse Mickey Mouse นะครับมีเลือดอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย เอช พี นะครับแม่นะก็ถือว่านะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเลือดยังไม่ถึงหลักหมื่นเลยนะครับแต่ไม่แน่นะครับสำหรับเจ้าหนูผีตัวนี้นะครับมันอาจจะมี skill นะครับอาจจะมีความสามารถพิเศษอย่างอื่นก็ได้นะครับต่อไปนะครับเราจะลองเข้าไปจำลองการเป็นหนูผีกันหน่อยนะครับโอ้โหนะมุมกล้องอาจจะไกลนิดนึงนะครับอ่ะนะครับหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศานะครับให้แฟนๆให้ดูกันก่อนนะครับ เอาละครับโอ้ยหนูผีนี่น่าเครียดซะเหลือเกินนะครับโจมตีเป็นไงครับเอ๊ะ มีตบ มีตบสองที มีกัด โอ้มีแอนิเมชันเยอะอยู่นะฮะเมื่อกี้เห็นมีเตะด้วยนะครับ ยังไงครับเล็กคลิกขวาเป็นไงครับ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยอะไรครับนี่เอ้ย เอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะฮะ คลิกขวาเป็นการใช้ นี่ครับพลังอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหแล้วมันลอยได้นะครับลอยตามใจได้เลยนะครับโอ้โหพี่สปอยก็เพิ่งจะรู้นะครับว่ามีท่าแบบนี้ด้วยนะฮะโอ้ไม่ธรรมดาเฮ้ยกด R กด R คืออะไรครับนี่ เรียกพลังนะครับจากด้านบนนะครับโอ้โห เอาแล้วครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Cursed Mickey Mouse เราเนี่ยนะฮะ กระโดดได้นะครับเป็นปกตินะฮะ วิ่งได้ไหม โอ้ยนี่ครับเวลาวิ่งนะครับ ปากอ้าด้วยแบบนี้นะฮะ โอ้โห เอาแล้วครับใช้ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหไม่เคยคิดจะเล่นเลยนะครับพอเอามาลองเล่นดูก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจดีนะครับ เอาละครับหนูผีมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับตัวละครแรกนะครับที่พี่สบอยจะลองเอามาทดสอบด้วยนะครับก็เอาเป็นประเภทหนูด้วยละกันนะฮะนั่นก็คือ เอ่อการ์ตูนเมาส์นั่นเอง นี่นะครับเอาการ์ตูนเมาส์มาทอยโดน warp มาโดน warp มาเฮ้ย โอ้ก็ว่าเลือดน้อยแต่สามารถเสกเพื่อนมาได้เอ้ยแล้วปล่อยหนูออกมาอีก โอ้นี่ครับ ลอยไปแล้วแล้วจัดการการ์ตูนเมาส์ไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ มีการ spawn นะฮะการแยกร่างแบบนารูโตะได้ เอาแล้วหายไปแล้ว นะครับ โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ครับเมื่อกี้นะครับการ์ตูนเมาส์นะฮะยังไม่ทันแปลงร่างเป็นร่าง killer เลยนะครับเอาเอาร่าง killer มาสู้หน่อย เอาแล้วครับ ยังไงครับยังไงครับ หนูสู้กับหนูครับแต่ว่าหนูตัวการ์ตูนเมาส์นั้นโดนลุมครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเจ้าหนูผีตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับถ้างั้นลองส่งตัวละครอย่างการ์ตูนแคทหน่อยแล้วกันนะฮะลองเอาหนูมาจับแมวดูนะครับว่าเอ้ยลองเอาแมวมาจับหนูดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไปครับเอาวิ่งไปไหนครับวิ่งไปไหนครับแมวจับหนูใช่ไหมครับเผ่าพันธุ์หนูจะมาล้างแค้นแมวแล้วนะฮะและเรียบร้อยครับ โอ้ นี่นะฮะ จะมาทำเป็นจับหนูนะฮะหนูเขาไม่ยอมเป็นทาสไปตลอดนะครับ เอาละครับในเมื่อแมวยังสู้หนูไม่ได้นะครับถ้างั้นก็ต้องส่งหมามาสู้นะครับนั่นก็คือเจอรี่นะครับเอากล้วยสิบใบก่อนแล้วกันนะเจอรี่กล้วยสิบใบมาแล้วนะครับอะไรครับเจอรี่ครับปาดคอโชว์ไปก่อน โอ้โหแต่กล้วยสิบใบนี่แกช้านะฮะ กล้วยสิบใบนี่แกจะช้าหน่อยนะครับสำหรับเจอรี่นะครับ ยังไงครับ เจอกองทัพมิกกี้เมาส์เสกหนูมาเพิ่มแต่ตายหมดแล้ว เอ้า นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ เจอรี่บอกว่านะครับแค่กล้วยสิบใบก็พอแล้วนะครับพวกหนูท่อสกปรกแบบนี้นะครับไม่สามารถ จัดการเจอรี่ได้นะครับ อ่ะนะครับเมื่อกี้นะครับ Cartoon Cat โดนจัดการใช่ไหมลองส่ง Cartoon Cat female มาล้างแค้นหน่อยครับ มาแล้วนะครับ ไปไหนแล้วครับ เรียกกองทัพหนูมาแล้วไปไหนครับนี่ครับ Cartoon Cat female นะครับ อ้าวกระโดดชนกันหน่อยนะครับ นี่ครับตัวยืดยาวได้ แต่โดนเผาไฟนะครับ โดนท่าเผาไฟของ Cursed มิกกี้เมาส์ แต่ใช้มือแม่นาคนะครับ ไปไหนแล้ว เอาครับ โอนเตะเข้าไปครับโอ้ย นี่นะครับ Cursed มิกกี้เมาส์เนี่ยครับถ้าเกิดแกเรียกเพื่อนมาได้เยอะๆนะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับแต่เหมือนแบบแกไม่ค่อยจะเรียกเพื่อนเท่าไหร่นะครับ อ่ะนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์แมวก็ยังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเพราะว่ายังจะมีนะฮะแมวสามช่าที่รออยู่เหมือนกันนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับเรียกเพื่อนได้ใช่ไหมแต่ฉันเปลี่ยนร่างได้ เอาละครับโอ้โหดูไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะครับพลังมันแสงจ้าเหลือเกิน เอาครับ พยายามลุมกันเข้าไป ดูเหมือนว่านะครับแมวสามช่าแค่เฟสแรกนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับต่อการรับมือกับเจ้า Cursed มิกกี้เมาส์ตัวนี้ได้นะครับ ยังไงครับพยายามสู้พยายามเตะอยู่นะฮะ อ้าวเฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ อ้าวโอ้แปลงร่างครับเป็นเฟสสองครับ โอ้โหต้องต้องเป็นเฟสสองเท่านั้นนะครับถึงจะเริ่มจัดการเจ้าหนูผีได้นะครับ เอาละครับเจ้าหนูตัวนี้นะครับยังไม่หมดชะตากรรมกับแมวนะครับยังจะต้องเจอกับแมวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือแมวกาฟิลงูยักษ์นะครับมาเลย เอาเดี๋ยวนะ อ๋อไปไหนแล้วนู่นนู่นลอยไปนู่นแล้วฮะ เฮ้ยเข้าไปทะลวงข้างใน อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยหายไปแล้วนะครับ โอ้โหเอายังอยู่ยังอยู่ ไปไหนแล้วครับ เอาครับ Cursed มิกกี้เมาส์เราเข้าไปดูหน่อย โอ้ยนี่ครับ แกแอบเข้าไปทะลวงด้านในของ เอ่อแมวกาฟิลงูยักษ์นะครับ แต่ว่านะครับแมวกาฟิลงูยักษ์เนี่ย ไม่ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยปวดเลยนะฮะขยับหน่อยครับอาจจะติด bug กันอยู่นะฮะ เอาครับ โอ้โหชื่อขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหนะดูดูว่าดูรู้สึกว่าน่าจะโหดเกินไปนะครับถ้าใช้แมวกาฟิลงูยักษ์มาจัดการ Cursed มิกกี้เมาส์เนี่ยนะครับ เอาครับกาฟิลงูยักษ์นะครับอาจจะยากเกินไปนะครับสำหรับหนูผีของเรานะครับถ้างั้นนะครับส่งกาฟิลแมงมุมมาหน่อยแล้วกันนะฮะ มาครับกาฟิลแมงมุมครับ น่าจะพอไหวแล้วครับ หนูผีเรา เอาครับ พยายามปล่อย ลูกน้องมาช่วยนะครับ กัดเข้าไปที่พุงเตะหน่อย เอาครับแมวกาฟิลแมงมุมเราก็ไม่ยอมครับ แต่ก็ต้องโดนนะครับ โอ้โห นี่ครับ ก็ถือว่านะครับยังพอสู้คนอื่นได้บ้างนะครับ <laughs> หน้าตาแกหลอนจริงแล้วนี่นะนี่ครับดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับเจ้า Cursed Mickey Mouse เนี่ยนะครับพี่สบอยดูดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ค่อยจะโดดเด่นมากในเรื่องของ damage แล้วก็ เอช พี นะครับจะมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ skill ของเขาเท่านั้นเองนะครับในการแยกร่างนะครับในการเบ่งพลังนะครับแล้วก็เรียกลูกน้องที่เป็นหนูตัวเล็กๆมาได้นะครับ เอาละครับไหนๆก็มาแล้วนะครับก็ต้องทำตามธรรมเนียมของช่องสมบอยกันหน่อยนะครับอ่ะนะครับ หนูผี Cursed Mickey Mouse ของเรานะครับจะต้องไปเจอกับสุดยอดชาละวันนะครับแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ SCP หกแปดสอง ครับมาเลยเอาเอางงครับหกแปดสองงงครับจะกัดตัวไหนก่อนแต่กัดทีเดียวเอาไปสามครับ เก็บไปสามครับและโดนโอ้ย โอ้โหหกแปดสองนี่ตัวแตกเลยนะครับ โอ้นะฮะ แม่นะครับหนูผีเรานี่ ความเก่งกาจช่างน่าน้อยใจจริงๆถ้างั้นขอ rematch อีกหน่อยแต่ว่าเรียกเพื่อนมาเยอะกว่าเดิม เอาละครับ ฝูงหนูจะลุมกัดจระเข้ได้หรือเปล่านะครับ ดูครับดูกันหน่อยครับ ยังไงครับ รัวรัวเสียงอะไรรัวรัวอยู่ ตอนนี้นะครับ จระเข้ติดมุมแล้ว นะฮะ อ๋อเสียงกรงเล็บของ Cursed Mickey Mouse นั่นเอง เสกบรรดาหนูผีเข้ามาอีกนะครับ ขอให้เครื่องอย่าค้างก่อน <laughs> มาครับ โอ้ยพี่เคบอก ผมอิ่มหนูแล้วพี่ พี่สมบอยผมไม่อยากกินหนูแล้ว นะแต่ว่าเรียกว่าเป็นการปลอบใจให้กับ Cursed Mickey Mouse หน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้แกมาก็ไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่นะครับ อ้าว นะฮะช่วยกันลุมหน่อยครับช่วยกันลุม จับจระเข้ไปทำจระเข้ตากแห้งกันหน่อยครับ ใกล้แล้วนะครับหกแปดสองเราโดนลุมแบบนี้ครับ <laughs> ไปช่วยงานเขาหน่อยครับ ยังไงครับ อ้าวจบเลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องค้างเลยนะครับโอ้โห ไม่น่าเลยนะครับเนี่ย สงสัยเครื่องพี่สบอยนะครับ mod เริ่มจะเยอะจัดนะฮะแล้วมันจะ error ทับกันไปทับกันมานะครับก็เดี๋ยวยังไงครับเดี๋ยวก็ต้องคอยแก้ไขปรับปรุงกันไปนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันดูต่อในรายการนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ